สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมา test ฝักบัว DIY นะครับ ตัวนี้ก็ ลูกค้าสั่งทำเข้ามานะครับ ก็จะมา test ให้ลูกค้าได้รับชมด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นฝักบัวที่ผม DIY ไว้นะครับ ก็ใช้งานมา เกือบสองปีแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ แต่ก็มี หินปูนเกาะติดบ้างนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ เดี๋ยวดู test ครับ อันนี้หลังจากใช้งานมาเกือบสองปีแล้วนะครับ นี่นะครับ ยังแรงใช้ได้อยู่เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวที่ลูกค้าสั่งกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็ทำเป็นเกลียวใส่นะครับ เราสามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เปิดน้ำ อ่านี่นะครับ ตัวที่จะ ส่งลูกค้านะครับ น้ำไหลออกทุกรูครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ นี่เลยครับ น้ำไหลแรงมากครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ตัวนี้จะทำการส่งของให้ลูกค้านะครับ ก็มาทำการเทสก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ จะสั่งทำนะครับ สามารถสั่งทำได้เลยนะครับอ่าถ้าเกิดว่าสั่งทำนะครับ จะได้เฉพาะชุดหัวฝักบัวนะครับ แล้วก็จะมีข้องอเกลียวตัวนี้นะครับ แถมไปหนึ่งอันนะครับ การติดตั้งนะครับก็ ต่อท่อ pvc มาครับ แล้วก็มีวาล์วปิดเปิดตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อขึ้นไปด้านบนแบบนี้ครับ นี่เลยแบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆครับ วิธีการต่อก็ง่าย ๆเลย ช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะครับใครอยากอาบน้ำฝักบัวนะครับ ที่เป็นน้ำตกแรงๆแบบนี้นะครับ สามารถสั่งทำเข้ามาได้เลยนะครับ ผมก็จะมีลิงก์ไลน์อยู่ใต้คอมเมนต์คลิปวิดีโอนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ